สวัสดี สวัสดีจ้าวันนี้พาชมจ้าสตอจ้า นี่ค่ะมีอะไรบนต้นสตอดูเลยนี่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 นะคะ ซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่แหละค่ะคนขึ้นสตอค่ะ ขึ้นแล้วนะคะ <laughs> คนขึ้นสตอค่ะคุณขึ้นสตอค่ะนะคะ นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะสตอนะคะ นี่ค่ะยังอีกเยอะเลยค่ะนะคะวันนี้ต้นนี้ได้เยอะนะคะ ได้เยอะนะคะนี่ค่ะสตอนะคะ นี่เขาก็ขึ้นแล้วนะคะหนุนไม้น้ำไม้ก็มีนะคะ วันนี้เขาขึ้นเองนะคะต้นไม่สูงนะคะขึ้นเองค่ะนะคะ นะคะนี่ค่ะต้นสตอนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเขาใช้เชือกนะคะ ใช้เชือกส่งของทุกอย่างเลยนี่ค่ะ นะคะนั่นไปแล้วไปแล้วน้ำขึ้นไปแล้วน้ำขึ้นไปแล้ว ส่งน้ำกินขึ้นไปแล้วนี่ได้รับแล้วนะคะน้ำดื่มนะคะ <laughs> เออ นะคะ นี่ค่ะ นะคะ อันนี้เขาใช้ไม้นะคะเพื่อนๆใช้ไม้สอยนะ ขึ้นไป กลางต้นแล้วก็ใช้ไม้สอยนะคะแล้วค่อย หย่อนลงมานะคะนี่ค่ะ นี่ยอดสตอนะคะนี่ค่ะนี่ฝักอยู่นี่ค่ะนี่ค่ะฝักนะคะ นี่ค่ะ เขาลงมาแล้วนะลงมาแล้วนะ ฝั่งนี้เหลือแต่ฝั่งนี้นะคะเขาลงมาแล้วนะคะฝั่งนู้นลงแล้วเหลือแต่ฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะไปดูใกล้ๆกันค่ะนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเขาก็ใช้เชือกนะคะ ใช้เชือกขึ้นไปเนาะแล้วก็ส่งสตอลงมาข้างล่างนะคะนี่ค่ะ นะคะนี่ค่ะ นี่เขาเอาลงมาแล้วนะคะฝั่ง รอบหนึ่งนะคะนี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะสตอนะคะอันนี้เรียกสตออะไรนะ สตอข้าวไหม
ต่อเลย ต่อก้าวต่อด้านอ่ะ ต่อก้าว
นี่เขาเรียกสตอข้าวนะคะฝักจะเล็กนิดนึงนะคะ นี่ค่ะนะคะ
ช่วย
ค่ะ ฝักเล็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 กนิดนึงนะ แต่เม็ดสวยมากเลยค่ะนะคะ เม็ดใหญ่มากนะคะ เต็มฝักเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะ เม็ดสวยมากนะคะ สตอข้าวจะมันนะคะ นะคะ นี่ค่ะ สตอข้าวนะคะ ฝักสวยมากเม็ดใหญ่เต่งนะคะ อ้วนมากเลยนะคะ สตอมีสองอย่างนะจ๊ะมีสตอข้าวกับสตอดานนะคะ สตอดานจะฝักใหญ่นะ นะคะ นะคะ นี่คือสตอข้าวนะคะ นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วมาดูการสอยต่อนะคะ นี่ค่ะเขาจะ ส่งมาตามเชือกนะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เชือกนะคะ เชือกโยงขึ้นไปข้างบน นะคะ นี่ค่ะนะคะ เชือกโยงไปขึ้นข้างบน โน่นค่ะกำลังสอยอยู่เลยนะคะ นะคะ นะคะ กำลังสอยอยู่นะคะ นะคะ ดูค่ะดูนะคะ
ไม่
นะคะ แล้วเขาก็จะปล่อยมาตามเชือกนะคะ สตอนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะปล่อยลงมาตามเชือกเพื่อไม่ให้สตอช้ำนะคะ นะคะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ นะคะ เขาจะปล่อยมาตามเชือกแบบนี้ค่ะ นะคะนี่ มีคนถือเชือกไว้หนึ่งคนค่ะ นะคะ นี่ค่ะนะคะ เขาจะปล่อยลงมาตามเชือกนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้ฝักสตอหักนะคะ นะคะ เดี๋ยวดูไปดูก็สอยฝักนี้นะคะ ว่าจะได้ไหม นะคะ นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ สุดยอดเลยนะคะ คนขึ้นสตอนี่ต้องแหงนมองฝักนะคะ แล้วก็สอยออกมา เพื่อไม่ให้สตอมัน ฝักหักนะคะ ได้เปล่าเนาะ จะได้เปล่าเนาะ น่าจะได้เลยค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องใจเย็นๆค่ะนะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆลุ้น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 ฝักนี้ค่ะหมุนหมุนหมุน หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว <laughs> หมุนแล้วหมุนแล้ว นี่ ได้แล้วครับนี่ดูวิธีการส่งนะครับ นี่ครับนี่มาแล้ว <laughs> ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะวิธีการเก็บผักสตอนะคะเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะนะคะ นี่เขาก็เก็บมาระยะหนึ่งแล้วนะได้ขนาดนี้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะนะคะเขาเอาลงมาทั้งฝักทั้ง อะไรเนาะทั้งพวงเลยนะคะเขาจะไม่เก็บทีละฝักนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบายค่ะสตอค่ะ